เพราะฉะนั้นเนี่ยความสนุกอยู่ที่ว่า
ครับ
2 ทีมเนี่ยทีมไหนจะเข้าป้ายในฐานะที่เป็นแชมป์กลุ่ม
<chuckles>
ลำบากลำบนมากอะถ้าเกิดเข้าได้นี่ต้องแบบโอ้โฮปาฏิหาริย์ต้องไหว้กัน7 วัด7 วา
เออ เออ นะครับผม โอเคยังอยู่ในวิสัยที่ มีความเป็นจริงอยู่ไม่ค่อยมีเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ <laughs> สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
<laughs>
Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ สนับสนุนโดยรถยนต์ Suzuki Suzuki Mega Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปี ให้คุณเลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด 150 วัน พร้อมข้อเสนออีกมากมาย วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki หรือ www.suzuki.co.th ในช่วงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เราคุยกันเอาไว้แล้วครับคุณผู้ชมครับว่าเราจะเข้าเรื่องการเนื้อหาของเราในวันนี้วางเอาไว้ง่ายมากครับเราวางกันไว้ว่าหลังจากผ่านมาแล้ว12สัปดาห์โดยประมาณแต่ละทีมเล่นกันไป11เกมบ้าง12เกมบ้างกันอยู่ราวนี้เนี่ยนะครับ มีทีมไหนบ้างถ้าเกิดเราจะจัด tier กันว่า เราทีมไหนมันเข้าใกล้เพลย์ออฟที่สุดในระดับไหนกันบ้าง <chuckles> นะครับ <chuckles> ครับ <laughs> นะฮะก็ระหว่าง tier 1คือเข้าแน่ๆแล้วนะครับรอเป็นแค่ confirm เวลาเท่านั้นเองกับ tier 2คือน่าจะเข้าแหละถ้าไม่เข้าถือว่าพลาดถ้าไม่เข้าต้องรับผิดชอบกับความผิดพลาดที่ตัวเองสร้างขึ้นมากับ tier 3กลุ่มที่ เหมือนกับแบบว่าต้องทำตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ไปแช่งคนอื่นให้เขาพลาดให้เดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมกันแบ่งกันนะครับว่าใครอยู่กลุ่มไหนผมเชื่อว่าจริงๆมันต้องมีอีกสัก tier หนึ่งด้วยนะครับพี่สุเมธครับ
ครับ
มันอาจจะต้องมี tier 4ด้วยละมั้ง
Tier 4คืออะไรทีมตกรอบแน่ๆเหรอ
Tier 4 คือแบบไม่ได้ลุ้นแล้ว
ก็เนี่ยตกรอบแน่ๆ
ใช่ไหม tier 4
ตอนนี้มีแล้วนะตอนนี้มีเห็นแล้วนะ หลายทีมแหละที่
แบบเป็นทางการเลยป่ะ
คือยังไม่เป็นทางการหรอกเพราะเขายังไม่ถึงขนาดตัดออกแต่ว่าโอกาสมันคือแทบจะเรียกว่าน้อยมากอะโอกาสจะเข้าเนี่ย
เออ เออ 0-10 0-10ก็ไปเถอะ <laughs>
คือเอาอย่างเงี้ยนะทีมที่แพ้ไป9นัดแล้วอะโอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ยอื้อฮือน่าจะไม่เหลือไม่ถึง5%เอาเงี้ย
ครับ ครับ <chuckles> เป็นคุณจะมีรายการไลฟ์กีฬารายการไหนที่น่ารักขนาดนี้เนี่ย
<chuckles> <chuckles>
โอ้สินค้าพ่อลูกต้องมา
จัดไปเลี้ยงลูกไป
เออ
นี่
อย่าจับไมค์ลูกถ้าเกิดจับไมค์เนี่ย
ไม่ทัน
ถ้าจับไมค์คุณผู้ฟังจะแสบหูมากค่ะ พูดได้แต่ว่าอย่าจับไมค์
โอ้โฮขาดอย่างเดียวเนี่ยร้องเพลงกล่อมเด็กนอนเนี่ยรับรอง
อืม
รายการที่จะครบเครื่องมาก <chuckles>
ครับตอนนี้ลูกผมมาพ่นให้ฟังแล้วบอกว่ายังไม่ได้แปรงฟันเลยอะวันเนี้ย
อ้าว อ้าว
<laughs> อืมพ่อโอ้พอแล้วลูกพอแล้วลูก
อ้าวๆๆๆๆ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
อ้าวไปเล่นตรงอื่นก่อนไปรอ อ้าวนะครับเราจะคุยกันตามนี้นะครับคนตัดตัดกันตายไปข้างหนึ่งแล้วครับงานนี้เนี่ย <laughs> นะครับอ้าว
<laughs> อะ
เริ่มต้นกันเลยครับพี่สุเมธพูดถึงในภาพรวมก่อนพูดถึงในภาพรวมก่อนกับผลที่ออกมาแบบนี้เท่าที่ผมกวาดตาดูด้วยสายตาเนี่ยตอนนี้เนี่ยทีมในแต่ละสายทีมชนะมากกว่าแพ้
ครับ อืม
เยอะมากนะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะในสาย AFC ทีมชนะมากกว่าแพ้เพียบเลยอะกว่าครึ่งเลยครับ
อืม ใช่ครับ
นะครับกว่าครึ่งเลย
คือเอาง่ายๆ เอาง่ายๆเลยแล้วกันเฉพาะ AFC นะครับกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีผลงานดีก็คือ AFC เหนือที่มี Ravens มี
ครับ
Bengals มี Steelers แล้วก็ Browns กลุ่มเนี้ย
อืม
แย่สุดตอนนี้คือ 6-6
ครับ
5-5-1 6-6 นี่ก็คือ
อืม
Browns แล้วก็ 5-5-1 ก็คือ
ครับ
Steelers คือ 1เนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ตาม
อืม เสมอ
NFL เนี่ยอาจจะงงเพราะว่า NFL เขาจะเสมอเนี่ยเอาไว้ตอนท้าย
ครับ
คือ
อือฮึ
ขึ้นหน้าเนี่ยจะด้วยชนะแพ้แล้วก็เสมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่า 5-5-1เนี่ยหมายถึงชนะ5แพ้5เสมอ1นะครับ
อืม แล้ว5 5-5-1จะชนะใครมั่ง จะชนะ 5-6เปล่า
5-5-1
ชนะชนะ
5-5-1 ดีกว่า
จะดีกว่าทีมที่ชนะ5แพ้6ถูกไหม
5-5-1 ดีกว่า 6-6 ใช่ครับใช่
โอเคไม่ต้อง
เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะดู Head to Head ด้วยนะจะดู Head to Head ด้วยว่าที่เหนือกว่าเนี่ยเหนือกว่าเพราะอะไร
ครับ อืม คือถ้าเกิดว่าชนะ5แพ้6มาเจอกับชนะ5แพ้5เสมอ1เนี่ย
ครับ
Head to Head ไม่ต้องดู ชนะ 5 5-5-1เข้ารอบเลยถูกไหม
อืม ใช่ครับ
อาโอเคนะครับผมดังนั้นในกลุ่มนี้ไงพี่สุเมธจะไล่เป็นสายไหมครับสำหรับการแบ่ง Tier
ไล่เป็นสายดีกว่าจะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยจะเข้าใจได้ง่ายกว่า
ดีไหม อ่าเป็นคอน เราว่ากันที่
นะครับ
Conference แรกนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ AFC ทีมที่มันสูสีแบบนี้เนี่ยแหละนะครับ
อะฮะ
อ่ะตัดที่มันง่ายๆไปก่อนตัดที่มันง่ายๆไปก่อนคือไอ้พวก
คือ
Tier 4ก่อน Tier 4เนี่ย Jets Texans Jaguars คงไม่มาแล้วมั้ง
<chuckles> 3ทีมนี้น่าจะยากแล้วล่ะอย่างที่บอกอะแพ้8นัด9นัดเนี่ยโอกาสเข้ารอบเนี่ยน่าจะไม่ถึง5%น่ะ
ครับ ครับ
เพราะอย่าลืมว่า
อืม
ไอ้ทีมที่อยู่เหนือขึ้นไปเนี่ยยังต้องต่อสู้แล้วก็โอกาสที่จะฟาดฟันกันเนี่ย แล้วหล่นมาจนถึงไอ้3ทีมที่ว่าอย่าง Jets อย่าง Texans หรือว่าอย่าง Jaguars เนี่ยคงจะไม่น่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้แล้วล่ะเพราะฉะนั้น 3ทีมเนี้ยน่าจะ
ครับ
เอาไว้ Tier 4ก็คือโอกาสเข้ารอบน่าจะเป็นศูนย์
อืม
นะครับ
ครับอื้อฮืออาๆๆๆนี่อาๆโอเคเต็มที่ความสุขของเด็กครับเออนะครับไม่มีแล้วนะครับผมอ้าวงั้นมาตัดอีกข้างบนทีมที่เข้าแน่ๆตัด Tier 1ครับพี่พี่จะตัดถึงใครครับ
Tier หนึ่ง เข้าแน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นอย่างพวก Patriots น่าจะเข้าแน่ๆ
ครับ
นะครับแล้วก็
8-4 นะ
ไททันส์น่าจะเข้าแน่ๆนะครับ
ครับ
สองทีมเนี่ยมีลุ้นที่จะเป็นแชมป์กลุ่มได้แต่ของเพเทรียตเนี่ยยังต้องไปลุ้นไปกับ
อืม ครับ
Buffalo Bills คือ
ครับ
Bills กับ Patriots เนี่ยน่าจะมีโอกาสเข้าทั้งสองทีมแต่
ครับ
ใครจะเข้าในฐานะแชมป์กลุ่มซึ่งมันจะมีผลอย่างที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือว่าใน
อืม
NFL หรืออเมริกันฟุตบอลเนี่ยเขาจะไม่ใช่เอาทีมที่มีผลงานแพ้ชนะเรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จะไม่ใช่ เขาจะเอาทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มเนี่ย4กลุ่มจัดอันดับ
ครับ
1 2 3 4 ก่อน แล้วที่เหลือที่ดีที่สุดอีก
อืม
3 ทีมเนี่ยค่อยไปไล่ลำดับดีที่สุดอีก 3 ทีมเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย จำเป็นจะต้องเป็นแชมป์กลุ่มก่อนถึงจะอยู่ 1 ใน 4 ก็คือ seed 1 seed 4อย่างที่ว่า เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า Patriots กับ Bills ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยจะต้องมีทีมหนึ่งแหละเป็นทีมแชมป์กลุ่มซึ่งจะอยู่1ใน4และอีกทีมหนึ่งเนี่ยแม้จะสถิติดีแค่ไหนก็แล้วแต่ก็จะหล่นมาอยู่อันดับ5ถึงอันดับ7เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความสนุกอยู่ที่ว่า2ทีมเนี่ยทีมไหนจะเข้าป้ายในฐานะที่เป็นแชมป์กลุ่ม
ครับ อืม
แต่โอกาสเข้ารอบเนี่ยถือว่าค่อนข้างสดใสทั้งคู่
นะครับผม แล้ว Ravens ล่ะครับพี่
เลเวนส์เนี่ยที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยเพราะว่ากลุ่มเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่โอ้โหมหาโหดอย่างที่บอกกลุ่มเนี่ย
ครับ
แย่สุดเนี่ยก็คือเสมอตัวไม่มีทีมที่
5-5-1 อืม
ใช่คือไม่มีทีมที่ แพ้มากกว่าชนะ คือในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ยังพูดอะไรได้ยังไม่ได้เต็มปากเต็มคำแต่ที่ตอนนี้ดูดีที่สุดก็คือ
ครับ
Ravens และ Ravens เองตอนนี้ก็เป็นทีมที่ถ้าจัดอันดับณตอนนี้เลยนะถ้าฤดูกาลมันจบที่ตรงนี้เลยเนี่ย Ravens จะเป็นทีมที่อันดับ1หรือ seed 1เลยนะณตอนนี้นะ
ครับ
ถ้าจบณวันนี้
อืม
แต่ที่บอกว่ามันไม่แน่เพราะว่ากลุ่มเนี้ยมันยังไม่
ใช่
แน่นอนเนื่องจากว่า อย่างเบงกอลเนี่ยก็ตามมา 7-4 ก็ตามอยู่แค่เกมเดียว
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเลเว่นไปแพ้2นัดติด
ครับ
แล้วเกิดเบงกอลชนะ2นัดติด พลิกกลับขึ้นมากลายเป็นแชมป์กลุ่ม
อืม
หรือว่านำกลุ่มได้เลยเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ยค่อนข้างที่จะตัดสินยากในตอนนี้ว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มแต่ถามว่าเลเว่นมีโอกาสเข้าได้ไหมเนี่ย
ครับ อืม อือฮึ
น่าจะอยู่
โอ้โฮ
ในส่วนตัวนะพี่ให้อยู่ใน
งั้น
tier
ครับงั้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าถ้าเอาตามแบบนี้เนี่ย Tier 1ของพี่สุเมธมี2ทีมครึ่งเองนะครับคือ Patriots Titans แล้วก็จะเป็น Ravens นั่นแปลว่า Tier 2กับ Tier 3แม่งเพียบ ไปที่ Tier 2เลยครับพี่
ใช่ tier 2เนี่ยอย่างที่บอก
Tier 2ของเราคือเข้าโอกาสเข้าสูงถ้าไม่เข้าต้องเขกกะโหลกตัวเอง
Buffalo Bills ครับ
อืม
Kansas City Chiefs ครับ
ครับ Chiefs นะครับ
Chiefs เนี่ยจริงๆแล้วควรจะได้ถึงขนาดเป็นแชมป์กลุ่มได้แต่ว่าเนื่องจากว่ากลุ่มนี้ก็มหาโหด ไม่ต่างจากกลุ่มของ ทาง Ravens เพราะกลุ่มเนี้ยคิดดูสิมีทั้งอย่าง KC มีอย่าง Chargers
ครับ <clears throat>
มีอย่าง Raiders มีอย่าง Broncos ซึ่ง
ครับ Denver ครับ
เนี่ยอย่าง Broncos เองเนี่ยก็เป็นทีมที่กำลังมา Raiders เองก็กำลังมา
เป็นกลุ่มเดียวในลีกเลยนะเนี่ย ที่
อือฮึ
ทุกทีมชนะ ทุกทีมชนะมากกว่าแพ้
ใช่
เออว่ะ
ใช่
โหดมากอะ 7-4 กับ 6-5 ครับ
โหด
<chuckles>
โหดกว่าโหดกว่ากลุ่มของ
โหดมากครับโหดกว่า
Ravens
Ravens อีกอะ เออ
คิดดูนะ7-4นำกลุ่มที่เหลืออีก3ทีม6-5หมดเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเนี้ยมันถึงบอกว่า
อื ม ๆ ๆ
มันยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครคือใครไปพลาดนิดหน่อยหรือว่าไปแล้วอย่าลืมว่าในเดือนสุดท้ายก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง4เกมสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องสู้กันเองนะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการสู้กันแบบเลือดตาแทบกระเด็นโอ้โฮบาดแผลกว่าจะเข้า Play off ได้เนี่ยกลุ่มเนี้ยบาดแผลเต็มตัวแน่นอน
ครับ
เพราะว่าต้องสู้กันแบบสุดฤทธิ์แหละ ที่จะแย่งกันเข้าในฐานะที่เป็นแชมป์กลุ่มด้วยหรือแม้กระทั่ง
อืม
Wild Card
ครับ นะครับผม โอ้ ถือว่าน่าสนใจมาก อ้าว งั้น Tier 2 ของพี่มีใครบ้างครับ นอกจาก Bills นอกจาก มีใครอีกนะ KC
เอาอย่างนี้นะ Tier 2ของพี่นะพี่มองว่ากลุ่มของ
ครับ
KC คือ AFC West หรือ AFC ตะวันตกเนี่ยเป็น Tier 2หมดเลย
ครับ
มีโอกาสเพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมหนึ่งทีมใดเพลี่ยงพล้ำปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะหล่นลงมาแล้วก็หลุด หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดแต่ละทีมเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีเนี่ยมันก็จะไปเบียดพื้นที่ทีมอื่นๆ ที่จะมีโอกาสคือไม่แน่นะกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่คือพูดง่ายๆว่าคนอื่นที่เป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยเข้าไปแล้ว4ถูกไหมกลุ่มนี้ไม่แน่เผลอๆเนี่ยอาจจะได้อีก2ทีม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้อาจจะเข้าถึง3ทีมจาก4ทีมก็เป็นไปได้
อืมๆ ครับ อืมโอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มนี้ ยกให้เลยว่าโอกาสที่จะเข้า คราวนี้มันก็จะมีที่เหลือแล้วล่ะ ที่เหลือที่อยู่
ครับ
tier 2ก็น่าจะมีอย่างพวกเบงกอลส์
อืม
นะครับแล้วก็
อันนี้ Tier 3 Tier 3 คือต้องแช่งชาวบ้านใช่ไหม?
ใช่
ครับ
คือถ้าจะต้องแข่งชาวบ้านเนี่ยก็จะมีอย่างนี้แหละอย่างพวก โคลท์
ครับ Chargers
โคลท์ ชาร์เจอร์แล้วก็อย่างพวกบราวน์
เออ ว้าว <chuckles> Steelers เอาไหม?
พวกเนี้ย สตีลเลอร์ถือว่าลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าสตีลเลอร์คือการที่มีเสมอเกมหนึ่งถามว่าดีไหมอ่ะมองมุมหนึ่งก็ดูเหมือนดีอีกมุมหนึ่งก็ไม่ดีเหมือนกันนะการที่มีเสมอเนี่ยแล้วโปรแกรมที่เหลือสตีลเลอร์เดี๋ยวลองดูโปรแกรมสตีลเลอร์นะที่เหลือสัปดาห์นี้เจอเรเวนส์
ครับ ครับ ได้ครับ อืม
นะแล้วก็ถัดไปเจอไวกิ้งส์ เจอไททันส์ เจอชีฟเจอบราวน์เจอเรเวน
ครับ <chuckles> โอ้โฮ
คือทีมลุ้นเพลย์ออฟทั้งนั้นเลยอ่ะ
ตาย ครับ
แล้วตอนนี้สตีลเลอร์ 5-5-1 อ่ะแล้วเจอทีมแบบเนี้ยโอ้สตีลเลอร์ถือว่า
<chuckles>
ลำบากลำบนมากอะถ้าเกิดเข้าได้นี่ต้องแบบโอ้โฮปาฏิหาริย์ต้องไหว้กัน7 วัด7 วาอะ
เออ เออ นะครับผม อืม ก็ถือว่าออก
เพราะโปรแกรมมหาโหดอะ
เออ ถือว่า <tsk> ความเป็นไปได้ทางตัวเลขมี แต่ว่าในทางปฏิบัติอาจจะ
ยากพอสมควร
ค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยาก
อืม
สรุปกันสั้นๆแบบนี้นะครับพี่สุเมธ ก็สรุปแล้วถ้าเกิดว่าเป็น
ครับ
Tier 1 ในสายตาพี่สุเมธเลยเข้าแน่เนี่ย เป็น Patriots กับทางด้านของ Titans นะครับ
ครับ
ส่วนที่จะตามเข้ามาก็จะมีอย่างพวก Ravens KC อะไรพวกนี้นะ ขณะที่
ครับ
กลุ่ม KC เนี่ยพี่สุเมธบอกเข้าแม่งหมดเลย <laughs>
มันไม่ได้หมดไม่ได้หมด มีโอกาสเข้า3ทีมคงไม่ได้หมด
อา 3 ทีมนะครับ
เข้าได้ 3ทีม แต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่าทีมมันใกล้กันมากอะคือ4ทีมมีโอกาสที่จะเป็น1ใน3ที่จะเข้ารอบได้แล้วกลุ่มนี้เผลอๆมีโอกาสนะที่จะเข้าอย่างที่บอกโอกาสที่เข้าได้ถึง3ทีมอะมีอยู่สูง
อืม ครับ อืม ครับ นะครับผม
ครับ
อะ ว่ากันไปนี่คือสายแรกนะครับ AFC นะครับ ข้ามฟากกันอย่างเร่งด่วนเลยครับพี่สุเมธครับ
ครับ
ไปกันที่ NFC ครับ
ครับคือเข้าแน่ๆเนี่ยถ้าเกิดไม่เข้าน่าจะเขกหัวก็คือ
อืม
Cardinals เพราะตอนนี้ 9-2 มันต้องเข้าอะ
อืม ครับ
แล้วก็อย่าง
นะ
Green Bay Packers เนี่ยก็ต้องเข้าอะแม้ว่าตอนนี้จะมีข่าวคราวว่า
9-3
ทาง Aaron Rodgers ที่มีปัญหาที่กระดูกนิ้วโป้งเท้า
อืม
ร้าวจะต้องไปผ่าตัดไหมซึ่งก็ยังไม่ได้แน่นอนว่าจะผ่าตัดหรือเปล่าเล่นทั้งที่เจ็บๆไปนี่แหละแต่ว่าผลงานของทีมเนี่ยก็ยังถือว่าดีอยู่นะ 9-3 เนี่ยโอกาสเข้ารอบนี่ถือว่าสูงมาก ก็น่าจะ
ครับ
นะครับ
อืม นะครับผม มาพวก
อืม
Tampa Dallas โอ้โฮแต่ 7-4
เดี๋ยว Tampa นี่ ทำเดี๋ยว Tampa นี่อยู่ Tier 1ด้วยนะ Tampa เนี่ย
อ๋อเอางั้นเลยนะ ให้อยู่ด้วยนะ
จัดให้อยู่ Tier ให้อยู่ด้วย3 ทีม
นะครับ อา
อา
นะครับ โอ้โฮ ให้อยู่เสียเยอะเชียวนะครับ ไอ้กลัวแฟน
อืม
Brady เปล่าเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยแฟน Brady จะ
เออ
คอมเมนต์ผมด้วยซ้ำไปแบบแหมรู้สึกเหมือนกับ พูดถึง Brady น้อยไปหน่อยหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยได้พูดเชียร์
ใช่
Brady เท่าไรอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรชอบ
นะ
Brady ส่วนตัวเหมือนกัน
นะครับ
คือเขาเก่ง
คืออย่างงี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เวลาผมบอกแกว่า เฮ้ย คุยเรื่อง Brady สิ บอก "โอ้โฮ ไม่เอา เบื่อ ไม่ดี ไม่เจ๋ง
โอ้โฮ
เออ ไม่เอาตั้ม พอแล้ว ๆอย่าคุยเลย"
นินทา นินทานั่นไม่กลัวคุยเยอะเกินไปเดี๋ยวคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเราอวยเกินไปหรือเปล่าเชียร์เกินไปหรือเปล่า
เออ อ๋อ
อะไรทำนอง
ครับ
เพราะว่าไม่ต้องกลัว
อืม
Brady เนี่ยไปลึกแน่มีโอกาสคุย Brady กันยาว
ครับ
Play-off ก็ได้คุย
ได้ นะครับผม นั่นคือ Tier 1 นะครับ 3 ทีมนี้มาแน่ๆ ในสายตาพี่สุเมธ Arizona Green Bay แล้วก็
ครับ
Tampa Bay ที่ตกแน่ๆก็ผมช่วยแล้วกันนะครับ Seattle กับ Detroit อย่างพวก Giants Bears หรืออาจจะรวมถึง Eagles และ Panthers พวกนี้ไปเลยไหมครับ ฟิวเลยไหม
อืม
ถ้าแพ้ 7 เกม
Eagles กับ Panthers ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
แต่ที่ดูแนวโน้มว่าจะไปแน่ๆเนี่ย
อืม
ก็คือโอเค Lions เนี่ยชัวร์ๆอยู่แล้ว ยังชนะใครไม่เป็นเนี่ยมีเสมอเกมหนึ่งแพ้10เกม
ครับ
อันนี้ตกแน่ๆ Seahawks เนี่ย น่าเสียดายที่3เกมหลังแพ้รวด ก็เลยทำให้โอกาสลุ้น
อืม
Play-off เนี่ยถือว่ายากมากแล้ว แล้วกลุ่มเนี้ยก็จะคล้ายๆกับกลุ่มของอย่างที่บอกกลุ่มของ
อืม
คือเหมือนกันเลยนะ ก็คืออยู่ West เหมือนกัน แต่ว่านี่ West ของ NFC คือจะคล้ายๆ
ครับ
West ของใน AFC ก็คือว่ากลุ่มเนี้ยถือว่ากลุ่มโหดนะ มีทั้ง Cardinals มีทั้ง Rams มีทั้ง49ers เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ Seahawks ผลงานแบบเนี้ยโอกาสเข้ารอบก็ถือว่ายาก ก็ถือว่ายาก
ครับ
โอกาสตกรอบเนี่ยถือว่าสูง เพราะฉะนั้นในสายตาของพี่นะว่า
อืม
4 ทีมที่มีโอกาสตกรอบคือ tier 4เลยอะ ในสายของ NFC อะก็น่าจะมี Lions น่าจะมี Giants มี
ครับ
Bears แล้วก็อาจจะมี Seahawks
โอเคโอ้ Seahawks เออจริงๆผมไปอ่านเจอสกูปหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวไว้รอมีเวลาสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นช่วงพักเบรกเขาพูดถึงปีหน้าครับพี่สุเมธครับปีหน้าเนี่ยที่มี3ทีมใหญ่ที่อาจจะต้องมองถึง
ว่า
Quarterback คนต่อไป
อ๋อ
Quarterback คนใหม่ก็จะมีอย่างผมไม่รู้นะทำไมมี Seahawks ด้วยหรือว่า Seahawks เนี่ยมันเป็นเรื่องคาราคาซังเรื่องค้างใจหรือเปล่าก็เลยแบบหาคนใหม่มันเลยดีกว่า Wilson คงไม่อยากอยู่แล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีอย่าง
ถ้า อืม
Steelers นะครับแล้วก็จะมีอย่าง Green Bay Packers เดี๋ยวเรามาคุยกันในโอกาสหน้า
คืออย่างนี้ อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยคุย
ครับอืม
มันมีประเด็นว่าทำไมนะครับ
อ๋อใช่ไหมมันประเด็นเรื่องฝีมือเรื่องผลงานหรือว่าเรื่องความประพฤติ
ใช่ เออ ไม่น่าจะเกี่ยวความประพฤติเพราะที่พูดมาทั้ง3คนเนี่ยความประพฤติค่อนข้างดีทั้ง3คน
ครับอืมไม่แต่ Wilson นะ
จะให้พูดเลยเหรอ จะให้พูดเลยเหรอ
ไม่แต่ ยังเสียเวลา
เอาไหม
<laughs> ยาว
<laughs>
ยาวตอนนี้ 1ชั่วโมงแล้วพี่ตอนนี้1 ชั่วโมงแล้วพี่
โอเค เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออ อ้าวงั้นเราข้ามมาเราได้ Tier 1กับ Tier 4ไปแล้วนะครับไปดู2 Tier ทีมที่น่าจะเข้าของทางด้านNFC นะครับถ้าไม่เข้าถือว่าพลาดทีมไหนบ้างครับ
โอ้อันดับแรกเลยถ้าเกิดไม่เข้าต้องเขกหัว มากๆเลยคือคาวบอยส์
อื้อฮื
คือถ้าไม่เข้าเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งถ้าเกิดเข้าในฐานะของเป็นแค่
อโอเค
wild card นี่ก็น่าผิดหวังแล้วนะเพราะว่าสตาร์ทมาสวยๆอะอยู่ๆมาแป๊กในช่วง4เกมหลังเนี่ยก็ถือว่า
ครับ อืม
ค่อนข้างที่จะ เสียทรงพอสมควรก็เดี๋ยวต้องลองดูถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เข้าเลยเนี่ยโอ้โหอย่างที่บอกน่าเขกกะโหลกมาก
ครับ ครับ
นะครับ
อืมนะครับ
หรือแม้กระทั่งแรมเอง
Dallas จะเข้านะครับ
ถ้าแรมส์ไม่เข้าเนี่ยก็ถือว่าน่าเขกกะโหลกมากเพราะตัวผู้เล่นถือว่าโอ้ระดับซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมแต่ว่า
อืม ครับ อือฮึ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ coaching หรืออะไรหรือยังไงเนี่ยถ้าไม่เข้าก็น่าผิดหวังมากเหมือนกัน
ครับ
ครับ
นะฮะ2แล้วครับพี่2แล้วครับมีอีกสัก2ทีมไหมครับหรือพอแล้วจบแค่ตรงนี้
สองทีมของ NFC มี2ทีมเนี่ยคือควรจะเข้าแต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยอันนี้ถือว่าน่าผิดหวังอย่างมากๆเลย
อืม งั้นรวม Tier 1เข้าไปด้วยพี่สุเมธมองว่าจะมีอยู่5ทีมที่เข้าแน่ๆและไม่น่าพลาดนะครับ Cardinals Packers Buccaneers Cowboys แล้วก็ Rams
อ่าควรจะเป็นอย่างนั้น5 ทีม
ถูกไหม ควรจะเป็นอย่างนั้น
คราวนี้เหลืออีก 2
แล้ว เหลือกี่ที่นะครับ
อีก2ที่
อีก2ที่ครับเชิญครับ
2ที่2ที่กับทีมที่กำลังลุ้นเนี่ยอีกประมาณ5-6ทีม
คนที่ถามเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับว่าไวกิ้งของผมซานฟรานของผม นะครับมีโอกาสลุ้นไหมนะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆมีวอชิงตันด้วยฟังพี่สุเมธครับพี่สุเมธจะเป็นคนใจร้ายครับ
คือ ใช่ <chuckles> คืออย่างนี้นะตอนเนี้ยทีมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยโอกาสที่ตอนเนี้ยดีที่สุดคือ 49ers
อื
เพราะว่า 49ers เนี่ย
ม
ตอนเนี้ยกำลังถือว่าฟอร์มกำลังมาดีชนะมา3 นัดรวดไอ้การที่ชนะมา3นัดรวดตรงเนี้ยก็เลยทำให้อยู่ในพื้นที่เข้า
ครับ
ในอย่างน้อยๆฐานะ Wild Card เนี่ยน่าจะค่อนข้างมีโอกาสสูงแล้ว แต่ถ้าเกิดจะไม่เข้าเนี่ย
ครับ
ก็เนื่องจากว่าตอนท้ายไปแพ้แบบไม่น่าแพ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดนะแต่ถ้าเอาณตอนเนี้ยควรจะเข้ารอบได้อย่างน้อยๆ Wild Card เนี่ยมีโอกาสสูงแล้ว แล้วก็อีกทีมหนึ่งที่ควรจะมีโอกาสก็คือ
ครับ
Vikings ควรจะมีโอกาส
ครับ
เพราะว่า Vikings เองโปรแกรมถามว่าโหดไหมก็ไม่เบานะแต่ก็อย่างน้อยๆเนี่ยมันมีทีมที่สู้ได้อะ
อืม เป็นไปได้เป็นไปได้
แล้วก็ผลงานตอนเนี้ยอย่างไม่ว่าจะเป็นเอาอย่างนี้เราไล่ก่อนแล้วกันอย่างตอนเนี้ยอย่าง 49ers เนี่ย ชนะ6แพ้5นะแล้วก็อย่าง Washington เนี่ยชนะ5แพ้6ชนะ5แพ้6เนี่ยมีอยู่4ทีม ก็คือมี Washington มี
ครับ
Vikings มี Falcons แล้วก็มี Saints แต่ถามว่าทั้งหมด5-6ตอนเนี้ยทีมที่ดูจะมีน้ำมีนวลทั้งหมดเนี่ย ในส่วนตัวนะพี่ว่า Vikings เนี่ยน่าจะมีโอกาส
อืม
ค่อนข้างสูง
อืมอืม
ที่จะมีโอกาสที่จะเข้าไปได้นะครับ
ครับ อือฮึนะครับผม
คราวนี้ทีมที่เหลือๆเนี่ยก็ต้องสู้กันสุดฤทธิ์แหละในเกมที่เหลือประมาณ6เกมเนี่ย
ครับ นะก็น่าจะ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปเดี๋ยวสรุป อีกอย่างแล้วกันว่า
ครับ
ตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงว่าทีมของ AFC นะในฐานะความเป็นแชมป์กลุ่มได้เนี่ยโอเคก็จะมี Cardinals มี
อืม
Green Bay มี Buccaneers แล้วก็มี
ครับ
Cowboys ส่วนทีมที่จะลุ้น
อือฮึ
Wild Card เนี่ยในสายตาพี่อ่ะพี่ว่าน่าจะว่าพี่คิดว่าน่าจะเป็น Rams 49ers แล้วก็ Vikings
โอ้โฮ เอาวะ อืมโอเคๆๆยังอยู่ในวิสัยที่ มีความเป็นจริงอยู่ไม่ค่อยมีเรื่องส่วนตัวเท่าไร
<laughs> บอกแล้ว
<laughs> เออ
จะใช้ระบบไม่ใช่เอาความรู้สึกส่วนตัวเอาผลงานพูดกันล้วนๆไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหาว่าเลือกที่รัก
อ๋อแสดงว่าคุณเป็น AP
เดี๋ยวจะหาว่า
อาคุณเป็น
เลือกที่รักมักที่ชัง
คุณนะงั้นแบบนี้เราอย่างงี้ไหมคุณอย่ามาบัลลงดอร์อะไรงี้ไหม <laughs>
<laughs> โอ้โห แต่พูดแบบนี้ไปเดี๋ยวหาว่าไปด้อยเดี๋ยวหาว่าไปด้อยค่าบอลดอ
โอ้โฮ โอ้เขาจะฟ้อง เออ
<chuckles>
เออเขาจะฟ้องเราหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> นะครับผมโอเคนะครับก็หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ
<chuckles>
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ